เอง
ไซส์สวยมากครับตัวอ้วนเลย ยังไม่ทันตั้งกล้องนะครับมาลองหมายดังในตำนานนะครับวันนี้ แต้มสองครับผมดึงอย่างโหดนะครับโอ้ สุดยอดครับไซส์ นี่นะครับ5 นิ้วนะครับผม แต้ม3ครับสุดยอดครับ
จ็อกเกอร์
วิกปลานิล
ฮะ
2 ตัว กำลังจะเปิดคลิปนะครับผมดูครับ ครั้งแรกนะครับที่ได้ปลาทูอย่างนี้นะครับ2ชนิดนะครับผม <laughs> สุดยอดครับวันนี้ สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมา ลงหมายคลองเปรมกันอีกครั้งนะครับผม จุดนี้เป็นหมายดังในตำนานเลยนะครับผม จะว่าในตำนานก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะดังยังไม่นานเท่าไหร่ <laughs> ก็เป็นหมายดังเนี่ยครับข้างหลังผมนะครับบ้านสีส้มนะครับผม จุดข้างล่างจุดนี้ผม อยากมาลงมากนะครับช่วงที่ปลาเข้านะครับแต่ไม่เคยทันนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม วันนี้มาไม่มีนักตกปลานะครับผมเพราะว่าหลังจากที่น้ำไม่ค่อยไหลนะครับผมปลาก็กินห่างตัว นักตกปลาก็เงียบไปนะครับวันนี้มีเวลาไม่มากนะครับผมประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้ พอต้องกลับไปนอนนะครับผม วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับเป็นวันพุธนะครับผมเดี๋ยวให้ดูสภาพหน้าหมายนะครับผมแล้วก็ที่จอดรถนะครับผมไปรับชมสภาพหมายครับ ภาพหน้าหมายจุดที่ผมลงครับผม ก็จะลงอยู่ข้างล่างหน่อยนะครับผมมีพื้นที่ลงข้างล่างได้นะครับ ก็ลง8คันเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่ครับผม น้ำไม่ไหลนะครับผมนิ่งๆเลยครับ มีขยับแค่นิดเดียวจริงๆครับแทบจะไม่ขยับเลยนะครับน้ำนี่สภาพหน้าหมายนะครับผม เพราะก่อนหน้านี้ที่ปลาเข้าดีๆน้ำจะไหลหน่อยนึงนะครับผม ที่จอดรถนะครับผมก็จอดริมถนนแบบนี้เลยนะครับ จอดรถได้ครับสะดวกครับถือว่าสะดวกครับจอดได้หมดคันเลยนะครับ นี่ครับผมเลิกงานมากัน
น้องชายที่เข้ามา
ก็มือสวิงก็มาด้วยนะครับเพราะเลิกงานแล้วก็เลยมากันเลยนะครับผม ก็มาตามรูทไปแล้วกันนะครับวันนี้ มาครับผมอีกหนึ่งแต้มครับ เพิ่งทยอยเปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่ไปนะครับผม 8:50ครับตอนนี้ เอาอีกแล้วเหรอ
มันรุ่นเดียวกันหมดเลยอะ ตัวที่สี่ เอ็งเร็วเร็ว เฮ้ย
มาแล้วครับผม โอ้ไซส์สวยมากครับตัวอ้วนเลยครับโยนซักเกอร์ทิ้งเลยครับเมื่อกี้ <laughs> กินห่างนะครับผมแต่ก็เนี่ยไม่เหงาเท่าไหร่นะครับผม
เอ๊ะ เนี่ย
อีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์3 นิ้ว หน่อยๆครับผมแต้มนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมไซส์นี้
เอ๊ะ ซักเกอร์อีกแล้วมั้ง
อีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์4 นิ้วนะครับไซส์สวยตัวอ้วนเลยนะครับผม ฟาวนะครับ ฟาวนะครับแต้มนี้ แต่ไซส์ก็ดีนะครับ4 นิ้วหน่อยๆเลยนะครับผม เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ กำลังจะปิดกล้องปิดเปิดกล้องพอดีนะครับนี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์สวยนะครับผม4 นิ้วหน่อยๆนะครับผม ครับตอนนี้เวลา 10 โมงตรงเลยนะครับผมก็ คันนี้ผมจะไม่ลงแล้วนะครับก็เหลือลุ้นอีก7คันนะครับผม ประมาณ อีก10 นาทีครับผม 10:10 ประมาณนี้ ก็จะทยอยเก็บคันนะครับผมวันนี้มีเวลาน้อยจริงๆครับผมวันนี้ ลุ้นต่อครับว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับผม ปิดกล้องพอดีนะครับผม <laughs> นี่ครับไม่ได้เปิดกล้องนะครับเมื่อกี้ ว่าจะทยอยเก็บคันแล้วนะครับผมตอนนี้ 10:10 แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยเก็บคัน นะครับผม สายสวยมากนะครับเสียดายนะครับมีเวลาน้อยวันนี้ เย็นนี้ทำงานนะครับผม
แมวเข้ามันเลยเสีย
ของสี่แล้วเป็นมะเขือก็ ตัวเล็กไซส์เล็กกว่าที่นี่นะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมที่หมายคลองเปรมนะครับ หมายบ้านสีส้มนะครับวันนี้ก็ ตอนนี้ เวลา 10:30 นะครับ 10:30 น.นะครับผมทยอยเก็บคันตั้งแต่ช่วงประมาณ 10:10 นะครับ ก็ใช้เวลา ตกไป3 ชั่วโมงนะครับวันนี้ ก็ถือว่า ไม่เหงาเท่าไหร่นะครับหมายนี้ขนาดน้ำไม่ไหลนะครับวันนี้ก็ถือว่าพอมีแต้มเลยครับพอมีผลงานให้รับชมกันเลยครับ แล้วก็ปลาไซส์โอเคเลยครับไซส์ดีเลยนะครับผมตัวอ้วนเลยครับ ก็เสียดายนะครับวันนี้เสียดายจริงๆครับมีเวลาน้อยนะครับต้องไปนอนนะครับผม ถ้าไม่งั้นอยู่ถึงเย็นแน่นอนครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานปลารวมกันเลยครับวันนี้ไปครับผม ครับผลงาน ปลารวมนะครับ ทั้งหมด ปลานิลล้วนเลยนะครับผมนี่ครับ10กว่าแต้มได้นะครับผม2 4 6 8 10 11แต้มนะครับปล่อยไปตัวหนึ่งปล่อยไปแต้มหนึ่งนะนี่ครับ ไซส์ดีนะครับมีไซส์ดี3แต้ม3-4แต้มเลยนะครับผมเนี่ย4 นิ้วกว่าๆเลยนะครับผม ครับก็ถือว่ายังมีตัวนะครับผมสำหรับหมายคลองเปรมนะครับ แล้วก็ไซส์ดีด้วยนะครับผม ก็คลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม